สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะจะมีอิทธิพลของดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงและส่งผลถึงดวงชะตาของคุณอย่างไร นะครับทั้งโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวแล้วก็โหราศาสตร์จีนก็จะบอกให้คุณไปในเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยเช่นกันนะครับดูคลิปของอาจารย์ครบคุณจะได้ไปวางแผนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับและในเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรัก วาเลนไทน์เดย์นู่นนี่นั่นนะครับในคลิปนี้ช่วงท้ายอาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับพิเศษเพื่อเสริมดาวเสน่ห์ในทางฮวงจุ้ยดาวถ่อหวยนะครับคือดอกไม้ที่มีเสน่ห์คุณสามารถไปปรับใช้ได้นะครับที่จะเรียกดึงดูดคนรักคู่ครองให้เข้ามาหาคุณนะให้คุณมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นอย่างดีนะครับในดวงชะตานะและในเดือนนี้นะครับก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็จะมีดาวแค่สองดวงก็คือดาวพุธกับดาวอาทิตย์แต่ดาวพุธในเดือนนี้นะครับจะย้ายสองจังหวะ นะช่วงต้นเดือนนะครับดาวดวงแรกก็คือดาวพุธจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วพุธนี้นะครับเสิร์ชในวันที่ห้ากุมภาพันธ์หกแปดเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีพุธนี้ก็จะไปอยู่ที่ ราศีกุมก่อนนะครับ แล้วต่อมาตามด้วยดาวพระอาทิตย์อาทิตย์ย้ายเป็นประเกษตรในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกแปด เวลาตีสามสิบสามนาทีอาทิตย์นี้ก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุม นะครับในดวงชะตาต่อมาคือดาวพุธ พุธนี้จะเดินมนในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับพุธนี้ก็เข้าไปสู่ราศีมีน นะตำแหน่งเป็นประเป็นนิจนะครับในดวงชะตานะเออแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะในดวงชะตาเนี่ยอันนี้คือโหราศาสตร์ไทย ระบบสุริยะดวงดาวซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นไป นะครับต่อมาก็คือมาพูดถึงในดวงชะตาโหราศาสตร์จีน ดวงชะตาของจีนก็จะเปลี่ยน นะครับปีนักษัตรจากปีฉลูไปสู่เอียงปีขาน นะครับในดวงชะตาขานน่ะนะจะเปลี่ยนตั้งแต่วันที่เข้าเดือนขานก็คือวันที่สามกุมภาเป็นต้นไป นะครับในดวงชะตาเสือตัวนี้ที่มาเป็นเสือภูเขาครับเป็นเดือนโบเอียงนะครับเป็นเสือดินธาตุไม้นะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนธาตุดินนะครับดินนั้นก็ไปก่อเกิดธาตุทอง เพราะฉะนั้นคนธาตุทองถือว่าดีคนธาตุดินก็มีกำลังมีโอกาสได้พบพักพวกเพื่อนฝูงนะครับเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมก็ได้นะครับคนธาตุทองก็มีแรงผลักดันที่ดี คนธาตุทองคุณก็มีโอกาสได้เรียนรู้วิชาความรู้ต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับคนธาตุไม้ก็จะได้ดูดปุ๋ยนะครับคุณก็จะมีโชคลาภและความสำเร็จนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะถ้าดวงชะตาคุณเป็นธาตุอะไรนะครับให้คุณหาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งแล้วอาจารย์ก็จะบอกให้กับคุณไปโดยละเอียดเลยนะครับและในเดือนนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านโดยเฉพาะผู้หญิงให้ระวังสุขภาพร่างกายของคุณแม่ในบ้านด้วยนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดาวประจำตัวคนธนูตนุยังอยู่ภพอรินะครับ เออทำอะไรก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคก็ต้องระมัดระวัง นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยที่จะถูกกับชาวราศีธนูนัก นะแต่ชาวราศีธนูคุณจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้จึงจะดีนะครับส่วนมวยพักเข้าไว้บ้างนะระวังสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองแล้วก็ของผู้ใหญ่ในบ้าน อาจจะไม่สบายได้นะครับและในช่วงเดือนนี้ก็ต้องระวังสุขภาพของคุณแม่ด้วย นะครับนะผู้สูงอายุในบ้านนะ เพราะฉะนั้นดาวดวงแรกของชาวราศีธนูที่จะเดินหน้าเสิร์ชเนี่ยก็คือดาว พระพุธนะครับคนราศีธนูดาวพุธเนี่ยเสิร์ชวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีเนี่ยพุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ภพสหัชชะ ดวงชะตาก็เป็นพินทุบาทคุณต้องระวังในเรื่องของคำพูด นะครับแล้วเป็นนระอุดมกินดวงชะตาคุณก็จะมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรในดวงชะตาการงานที่ติดติดต่อสื่อสาร กับงานสาธารณประโยชน์ต่างๆกับคนเยอะๆสังคมนะครับก็ถือว่าเป็นผลดี นะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะครับ นะช่วงนี้คนรักคู่ครองก็ออกสังคมบ่อยส่งผลให้ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จักในสังคมมากขึ้นและดวงชะตาของคุณในการงานก็ดีนะครับในช่วงนี้ นะ พูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกแปด เวลาตีสามสิบสามนาทีนะครับอาทิตย์เข้าสู่ภพสหัชชะก็ต้องระวังคำพูด นะครับเป็นพินทุบาท นะดาวเลขหนึ่งสี่สามต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของคำพูดนะครับดวงคุณเนี่ยสู่พระสหัชชะ นะครับ คุณก็จะพบกับสังคมซึ่งมีเครดิตชื่อเสียงที่ดีในระดับหนึ่ง นะครับ ออกสื่อออกสังคมได้ คุณก็จะมีสัญญาข้อตกลงเจรจา นะครับ แล้วก็จะอาจจะมีความคิดที่อยากจะทำนู่นทำนี่โครงการงานโปรเจกต์ต่างๆนะครับ ของชาวราศีธนู นะ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพุธ แต่พุธนี้ก็จะมนครับ ดาวพุธมน เพราะฉะนั้นส่งผลในเรื่องของสภาพอากาศ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็พุธมนก็คือจะเกิดน้ำน้อย นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด เวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า นาที พุธเข้าสู่ภพพันธุ นะครับ ก็ถือว่าเป็นนระอุดมเกณฑ์ นะ และเป็นประเป็นนิจในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้ชาวราศีธนูคุณจะนำงานมาทำที่บ้าน work from home ใช่ไหม เออ โน่นนี่นั่นในระดับหนึ่ง นะครับ และดวงชะตาของคุณเนี่ยงานมาทำที่บ้านและคนรักคู่ครอง ก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดี นะครับ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว เพราะพุธราหูอยู่พันธุ บางทีพูดคุยไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้ง นะ ต้องใจเย็นในเรื่องของคำพูด นะครับ ของชาวราศี ธนูนะ แต่ดวงคุณยังไงก็มีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ ดาวการเงินก็คือดาวพระเสาร์ ดาวเสาร์คุณดีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราที่ผ่านมา แล้วก็ดียาวไปนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตาของชาวราศีธนูนะ เอ่อ เพราะในเรื่องของการงานก็ทำให้เต็มที่ นะครับ ความรัก นะ คู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดี นะครับ เออ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกแปด เวลา สองทุ่มสี่สิบแปด นาที จันทร์เพ็ญอยู่ภพมรณะ นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บของคุณถ้าคุณหาสาเหตุไม่พบ นะครับ คุณจะพบสาเหตุของโรค ซึ่งนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้องของชาวราศี ธนูนะครับ เอ่อ ต่อมาพระจันทร์ดับในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด เวลา เจ็ดโมงห้าสิบสี่ นาที จันทร์ดับอยู่ที่ราศีกุมครับ เพราะในเรื่องของการเดินทางการติดต่อสื่อสารเพื่อนฝูงช่วงนั้นไม่ค่อยดีนะครับ เอ่อ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงของชาวราศีธนูนะ ในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของความรักคู่สัญญาเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้ให้ชาวราศีธนูระวังวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก กุมภาพันธ์ ช่วงนี้ไม่ค่อยดีระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูดคำจารวมถึงในเรื่องของคดีความ ต้องระวังไว้นิดนึงของชาวราศี ธนูนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงดวงชะตาในเรื่องของความรักนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ย นะเออเป็นของขวัญให้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ในทางหลักฮวงจุ้ยนะเออเพราะฉะนั้นเสริมดาวเสน่ห์ นะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณนะทั้ง สิบสอง ราศีก็จะมีคนที่เกิดปีแตกต่างกันออกไป นะครับ เป็นธรรมดาปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุล นะครับ เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้น นะเขาเรียกว่าตามหลักซาฮะซีเก็ก นะครับ ในดวงชะตาก็มาเริ่มต้นคนเกิดปีชวด คนปีชวดตำแหน่งดาวเสน่ห์ของคุณเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันตก นะครับ คนปีชวดเนี่ยนะ ตะวันตกให้คุณเนี่ยไปหากระถาง นะครับ ซึ่งเป็นไม้เลี้ยง ไม้น้ำเป็นไม้น้ำ นะครับ ไปวางไว้ทางทิศตะวันตก นะ เสริมโชคลาภเสน่ห์ของคุณ ตำแหน่งก็ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา นะครับ ต่อมาคนเกิดปีฉลู คนเกิดปีฉลูเนี่ยจะอยู่ทางทิศใต้ ทิศใต้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ ให้คุณไปหากระถาง นะครับ ดอกไม้สีแดง นะเออดอกไม้สีแดงเนี่ยหรือหรือสีชมพูก็ได้ ให้คุณมาวางไว้อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ คุณจะเป็นดอกไม้พุ่มก็ได้นะ ให้ออกแดงหรือชมพูนะครับ เสริมเสน่ห์โชคลาภของคุณ ต่อมาคนเกิดในปีขาน คนปีขานเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ดวงชะตาคนปีขานให้ใช้ดอกไม้สีเขียวครับ ดอกไม้สีเขียวหรือเป็นไม้น้ำ หรือเป็นต้นไผ่กวนอิมก็ได้ ใส่แจกันไว้วางไว้ได้ตรงตำแหน่งนี้ เก้าสิบ องศา ถือว่าเป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดปีขานนะครับ เสริมเสน่ห์โชคลาภของคุณ ต่อมาคนเกิดปีเถาะ คนปีกระต่ายเนี่ยอยู่ทางทิศเหนือครับ คนปีตะปีกระต่ายเนี่ยให้คุณไปหาน้ำน้ำผุดเล็กๆนะครับ วางบนโต๊ะให้ไปวางไว้ทางทิศเหนือนะ เสริมเสน่ห์ของคุณ ในเรื่องของความรัก นะ น้ำผุด น้ำหมุนอะไรก็แล้วแต่เล็กๆวางไว้ เป็นมงคลเรียกโชคลาภและ ความรักเข้ามาได้นะครับ ต่อมาคนเกิดปีมะมังกร ปีมะโรงนะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกนะ คนมังกรก็ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ให้คุณไปหา control น้ำ นะครับ หรือน้ำไหลนะ น้ำไหลลงมาเป็นชั้นๆนะครับ ให้ไหลเข้าบ้านนะ เป็นมงคล นะครับ เอ่อ ขนาดเล็กไม่ต้องใหญ่ เน้นให้เป็นสีขาว สำหรับคนที่เกิดในปีมังกรนะครับ ให้น้ำไหลอะนะ เอ่อ เป็นเหล็กโลหะก็ได้นะครับ ต่อมาคนเกิดปีงู คนปีงูอยู่ทิศใต้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ให้คุณไปหาโคมไฟสีแดงมานะครับ มาวางไว้ นะครับ เออ เสริมเสน่ห์ให้กับคนปีงูเป็นอย่างดี ต่อมาคนเกิดปีม้า นะครับ ปีม้าจะอยู่ทางทิศตะวันออกครับ นะ เก้าสิบ องศา ให้คุณไปหา control น้ำไหลนะครับ ลงมาเป็นชั้นๆนะครับ ให้เน้นเป็นสีเขียว นะ หรือจะเป็นโอ่งกลมๆก็ได้นะครับ ให้เป็นสีเขียวใส่น้ำมาไว้ ให้น้ำมีการเคลื่อนไหวนะครับ เป็นมงคลเป็นโชคลาภนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสน่ห์ความรักนะ ต่อมาคนเกิดปีแพะครับ คนปีแพะอยู่ทางทิศเหนือ ให้คุณไปหาน้ำผุด น้ำผุด น้ำหมุน นะครับ น้ำวนน่ะดีไม่มีปัญหา คุณไปวางไว้ได้เลยสำหรับคนปีแพะทิศเหนือนะครับ ต่อมาคนปีลิง อ่า คนปีลิงฉีเทียนตาเซินเนี่ยนะ ดวงชะตาคุณไปทางทิศตะวันตก นะครับ ให้คุณไปหาโอ่งมังกรมาครับ นะ โอ่งมังกรน้ำผุด เออ เล็กๆ ให้คุณไปทำแล้วก็ไปวางไว้ทางทิศตะวันตกได้ เสริมเสน่ห์โชคลาภเป็นอย่างดี นะครับ ต่อมาคนเกิดปีไก่ ปีรากา อยู่ทางทิศใต้ คนปีไก่เนี่ยให้คุณไปหาพัดลมมาหนึ่งตัว นะครับ มาวางไว้แล้วเป่าเข้ามา ในบ้าน นะ จะเสริมโชคลาภและเสน่ห์ให้กับคนปีไก่เป็นอย่างดี คุณใช้พัดลมนะครับ นะ พัดลมตัวจะใหญ่เล็กก็แล้วแต่ก็ดูตามความเหมาะสมนะ ต่อมาคนเกิดปีหมา คนปีหมาหรือปีจอเนี่ยนะครับ จะอยู่ทางทิศตะวันออก นะ เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นให้คุณไปหาไม้น้ำมาครับ ไม้น้ำมาวางไว้ได้นะครับ เป็นมงคลโชคลาภเสริมเสน่ห์ ต่อมาคนเกิดปีหมูครับ คนปีหมูหรือปีกุล คุณต้องใช้น้ำผุด นะครับ น้ำผุดขึ้นมาอย่าผุดแรงนะ ค่อยๆผุดอันเนี้ยดี แล้วก็พยายามดูแลน้ำให้ใสสะอาด นะครับ จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณ นะครับ ถ้าคุณไปปล่อยให้น้ำสกปรกอันเนี้ย มันจะมีสิ่งที่เป็นมลทินเข้ามาไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลรักษาความสะอาดของน้ำด้วยนะครับ ของคนเกิดปีหมูนะ อยู่ทางทิศเหนือ คุณเอาไปวางได้เลย เสริมเสน่ห์ในเรื่องของ โชคลาภนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรัก นะ อันนี้คือเคล็ดลับในทางฮวงจุ้ย นะครับ ทั้ง สิบสอง ปีนักษัตร คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม แล้วก็โชคลาภเข้ามาหาคุณได้นะครับ เป็นของขวัญ นะ ในเดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนแห่งความรัก นะครับ แล้วก็คุณอย่าลืมนะ ถ้าคุณสมหวังทุกอย่างแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ให้เอาออกไป นะครับ เอ่อ ถือว่าจะดีในดวงชะตาของคุณนะ โอเค นี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด เสริมดวงชะตาดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวย ดูศาสตร์แห่งตัวเลข ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ขอให้สมหวังในความรักทุกๆคนครับ